มาป้อมกันเถอะ
ฉันเห็นและรับรู้
ไว้เหลือนิดเดียว ไม่แตะให้ฉันนะ
นี่คือลูกศรของฉัน
ว้าย เอ้ยไม่เอา กินอะไรนะ กิน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฮะ กินอะไรนะงง เกมมาแล้วเกมมาแล้ว
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
กินอะไรเอ่ยระวังนะ ตั้งใจเล่นนะ ฉันอะ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ตานี้ฉันจะตั้งใจเล่นนะคะ ใช่ ไม่ต้องห่วง ตามเมื่อกี้ก็เล่นได้อยู่นะ รู้จักภาษารูปะหึ ไม่รู้จักเธอ จะรู้จักได้ไง ไม่เลย ว้ายเกือบตับ รอดมาได้ เท่ากับว่า เธอมีบุญ เฮ้ย มันก็น่ากินเช่นกัน
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
กลับละ เดี๋ยวมาใหม่ เกือบได้อ่ะ ไม่ได้เฉย ซึ่งฉันมันก็
พอทีม support อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งออกเล่นเยอะนะอยู่ในป้อมก่อนนะ
อ๋อ นี่ปูเช่พูดแล้วจ้ะ <laughs> แค่ปูเช่พูด
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
โอ้ my god มาก
An enemy has been defeated.
น่าน่าน่า
Double kill.
แล้วจ้า
นี่คือลูกศรของฉัน
ตีไก่ค่ะตีไก่ ระวังเด้อ
Dragon and Slayer have appeared.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ฉันเห็นและรับรู้
ว้าย
จงสูญสลาย
อุ้ย กากเมมมามานะ น่ากลัวมาก ข้างบนมา ว้าย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับก่อนนะโอ้ยไม่กลับละเพื่อนมาละแป๊บเดินใจเย็นๆนะ
An ally has been defeated.
ได้อยู่ได้อยู่ตัวหนึ่ง
You have defeated an enemy.
โอเค โอเค แลกไปหนึ่งหนึ่งตัว
จงส่องสว่าง
กลับก่อนนะกลับก่อนนะ เดี๋ยวป่ามามา เดี๋ยวตุยแน่เลย สวัสดีค่ะพี่จะเอ้ย
Has been defeated.
สวัสดีค่ะโนชีเป็นไงบ้าง สบายดีไหม สวัสดีค่ะ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เป็นไงกันบ้าง อันนี้ฉันก็จะไม่แจกแน่นอน
An enemy has been defeated.
มาละค่ะ มาละค่ะ
An ally has been defeated.
I want you ห้าวจังเลยอ่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จริงห้าวมากเลย
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
อู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือแบบ ห้าวจัดเลยอ่ะ
ฉันเห็นและรับรู้
อุ๊ย มันจับแล้ว
ฝากดูแลป้อมด้วย
มันจับแล้ว มันจับแล้ว เฮ้ย
Ultimate.
เลิศ
Kill.
สวยงาม เอา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ป้อมบนกัน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ดีอยู่ครับ ช่วงนี้งานล้น
พลังนั่นจะดีหรือร้าย
มันมันดีใช่ ไหม
Team has destroyed a tower.
อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะ ดูแลสุขภาพเด้อ ช่วงนี้เชื้อโรคเยอะ ก่อนที่แซมมาแซมมี่หายไปก็เป็นไข้หวัดใหญ่มาเหมือนกัน แต่ว่าชีวิตเพิ่งจะเริ่มหายดีเอง
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
ว้าย แรงมาก ไม่ชอบอีหมาจิ้งจอกเลย เดี๋ยวเอาธนูเฟี้ยงใส่หน้าเลย คอยดู
รวมตัว
สับก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่
ข้างบน
ฝากดูแล
คาดเดาไม่ได้
ข้างบน
ป้อมด้วย
ไม่น่าทันละแป๊บนึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กำลังวิ่งไปอยู่ เออ
Your tower has been destroyed.
ไม่ทัน ทำไงดี
An enemy has been defeated.
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ไว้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 
An ally has been defeated.
ไม่ได้เอ๊ะระวังนะ เอาป้อมกลางกันเถอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาละมาละ I'm coming
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืน
มาละค่ะ
Your tower has been destroyed.
มาป้อมกันเถอะ
ฉันเห็นและรับรู้
ไว้เหลือนิดเดียว ไม่แตะให้ฉันนะ
นี่คือลูกศรของฉัน
ว้าย เอ้ยไม่เอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs>
Defeated.
นิดเดียวเองอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่น่าหิวป้อมเลย เฮ้ยมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะทำไมอ่ะ ไม่น่าหิวป้อมเลยค่ะ ตุยไปละ เอาป้อมกลางกัน นี่เห็ดเกือบพอหิวป้อม
อิดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
เป็นไงล่ะตุยไปเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บอกแล้วว่าอยากหิวป้อม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ป้อมกลางเอาป้อมกลาง
ถอย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ศัตรูกำลังโจมตี Abyssal Dragon
เอ้ ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว มาตีป้อมกันเถอะ
สิ่งที่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้
คือสิ่งที่ข้าทะลุทะลวง
ได้ไหมเอ อ
You have been defeated. You have defeated an enemy.
สวยด้วยกันก็ยังดี จะได้ไม่เหงาอันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ เอ้ยเออ ตุยฉ่ำ
รวมตัว
ระวังนะ ได้ปะ
An ally has been defeated.
เวรกรรม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อิดราซิลโปรด
ช่วยดู
มันเยอะอ่ะ
ทูเลน
Ultimate.
ว้ายไหวไหมอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีถอย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
โอ้ แรงมาก
You have been defeated.
ไม่แรงอย่างนี้อ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ โอ้ได้อยู่แปดสิบ
Bloodbath.
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed.
ได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่
Double kill.
ตีตีอะไรก็ได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อยากได้ Dark Slayer Dark Slayer
อิดราซิลโปรดให้พลัง
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
มาแล้วมาแล้ว
แก่พวกเรา
Legendary!
กำลังไปแป๊บนึงนะ มามา
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาแล้วมาแล้ว
ฉันเห็นและรับรู้
ตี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 
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเค
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
ว้ายไม่รอด
ถอย ถอย
รอดได้ไงก็ไม่รู
Your team has destroyed a tower.
้ ไอ้คนวิ่งมาหาฉันฉันเห็นอยู่
Your team has destroyed a tower.
กลับละเพื่อนฉันอยู่ เอ้ยทำไมอ่ะ
ไม่มีผู้ชนะแท้จริง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาค่ะมาแล้วค่ะ มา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  มันต้องกำบนแหละ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
An ally has been defeated.
เอาอันเอาป้อมกันเถอะ เอาป้อมกันเถอะ ไม่เอาละ มาเยอะเกิน
ฉันเห็นและรับรู้ จงสูญสลาย
เฮ้ย มันอันติดไปแล้วนะ ไม่ตุยอ่ะโอ้ อ่า
Onslaught.
มันกระโดดได้สองทีอ่ะ <laughs> อะไรวะ คิดว่าแค่ทีเดียวยังจะโคดฉันโดนเนาะ ขดแรงเกิน ของฉันยังไม่แรงเหรอ
รวมตัว
ตีมันไม่เข้า
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่มีความโชคดีเลย
Holy Dragon has been defeated.
แย่มาก แย่มากเลย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
เคลียร์คริปเลนมังกรที
มามาตีป้อมกลางกันเถอะตีป้อมกลาง ป้อมกลางกันไหมคะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
โอเค ข้างบนโอ้
จงส่องสว่าง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้ อยู่
Nice assist.
ป้อมบนน่ะ
ฉันเห็นและรับรู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
An ally has been defeated.
อุ๊ย
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกิน
Legendary!
ทะลุทะลวง ฉันเห็นและรับรู้
อ่ะ อ่ะ ไม่ได้ ไม่ไหววะวิ่งเร็วกันจังเลยวะตัวแปดเหรอ วายปูเช่
Enemy bloodbath.
เวงกรรม
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
ทำไงดีทำไงดี เน็ตมันน่ารำคาญมากเลยอะ ได้อยู่
Shut down.
ได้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  โอเค
Legendary.
ไว้
Shut down.
เอา
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
เอา <laughs> มันจับพอดีอ่ะแล้วก็ตุยพร้อมกันเลย เอาป้อมกัน
Your team has destroyed a tower.
ได้ ได้
You have defeated an enemy.
ไป แต่งการยาวๆ
An enemy has been defeated.
โอเค จบได้ปะ
Team has destroyed a tower.
เฮ้ย
สิ่งที่คาดเดาไม่ได้
ถอย
ไม่รู้ตีป้อมอย่างเดียว
Your team has destroyed a tower.
อุ้ย
Ultimate.
คนไรวะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
นิดเดียวเอง จบได้ปะ ไม่น่าได้ ระวังนะ โอ้ my god
ฉันรู้สึกได้ถึง
เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้ว
An ally has been defeated.
ลาก่อน ระวังเด้อ ระวังเด้อ สิบวิ ฉันต้องรอสิบวิ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ห้าวิ สองวิ
ฉันคือนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุด
มาจ้ะ คุณ มีคน <laughs> สวัสดีค่ะคุณหมี คุณหมีไม่พิมพ์ก็ไม่มีใครพิมพ์แล้วในช่องอ่ะ
Your tower has been destroyed.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
พิมพ์เยอะๆได้เลยชอบ จะได้ไม่เหงา ห้องฉันมีแต่คนชอบแอบดูดูแบบเงียบๆ ดูแซมมี่ว่า เอ้ยแซมมี่ทำอะไรวะ ใช่ไหมใช่ไหม
Infinite Slayer has appeared.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความ มืดกลืน
Prepare for the final battle.
กิน
You have defeated an enemy.
ว้าว ลาก่อน
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เอ้า อ๋อมันมันย้อนเวลา ตัวอะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย ดันป้อมดันป้อม มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอเค ถอยกันเถอะ โอเค
An enemy has been defeated.
สวยงาม
ถอย
ตีตีดาบปไม่รู้แหละจะเอาให้เอาป้อมให้หมด
ถอย
ฉันจะทำลายหัวใจที่
ระวัง Dark Slayer ให้ระวัง Dark Slayer ให้ที
ป้อมป้อมป้อม
มืดมนนั้น
ป้อมล่างอ่ะขีบล่างลง อ๋อไม่ทัน
Your tower has been destroyed.
โจมตี
ตีได้ปะ มันจะมาไหมอ่ะ
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ต้องรีบตีอ่ะ
สุดยอด
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
เดี๋ยวกันล่างก่อน ไว้วิ่งไม่ทัน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยระวังเด้อ
ช่วยดู
จงส่องสว่าง
อิฟเน็ต
ระวังเด้อ
รวมตัว
ฉันกำลังดันล่างไปอยู่ มันของฉันจะเต็มแล้วนะ ใช่เต็มละ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาละมาละ
ช่วยดู ทูเลน
ฉันจะส่องแสง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ช่วยดู ฟลอเรนติโน
เราดันล่างกันเถอะ
จงส่องสว่าง
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
You have defeated an enemy.
เรียบร้อย
An enemy has been defeated. Double kill.
สวยงาม เย้ ดีใจมาก อ่า หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไม่ได้มาไลฟ์แล้วแทบไม่มีใครให้
Victory!
ให้ให้ให้คุยเลยทำไมอ่ะ ไม่มีช่องอื่นเหรอ?